คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนชอบก็กดไลค์เอายัง
<laughs> กำลังจะบ๊ายบาย
สบายดีสวัสดีครับ Hello everyone
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนคลิปนี้ ดูบรรยากาศซะก่อน ในน้ำมีปลาในนามีต้นมะขาม คลิปนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าที่กระเป๋าหาย มันเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงความเป็นมายังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้กันฟัง
แล้วก็เล่าว่า มันมีอีหยังเนี่ยเนาะพี่น้องในกระเป๋าที่มันเสียไปเนาะพี่น้อง
ใช่แล้ว
แล้วก็ เหตุการณ์นั้นมันเป็นหยังเกิดขึ้น จังเหตุให้กระเป๋าเงินที่สำคัญขนาดนั้นเหี่ยเนาะพี่น้อง
เขาก็ดับทิชชู่นะ
<laughs>
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกเนาะแต่เราก็ทำไงได้ล่ะเราก็ต้อง เดินหน้าต่อไป ทำให้มันตลกไปแต่ว่า คือ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย ผมเป็นคนที่รอบคอบมาก
อ่ะ
เกี่ยวกับพวก อะไร
ของเนาะ
สำคัญเนี่ยจะบอกปีใหม่หรือจะบอกคนอื่นตลอดเก็บให้ดีของเก็บให้ดีแล้ว ปกติอ่ะ ไอ้กระเป๋าสะพายอ่ะผมจะอยู่กับตัวผมตลอด แต่มาวันที่มาเดินทางเนี่ยแหละ คือผมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่เสื้อมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ พอผมสะพายแล้วมันลุ่งลิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สะดวก ผมก็เลยต้องเอาไว้ใต้เบาะ แล้วก็ คอยพอซื้ออะไรก็เปิดเอาออกเปิดเอาเข้าเปิดเอาออก บางที จะสะพายก็บางจังหวะก็แค่กินน้ำอย่างเงี้ย บางทีก็ จะสวมแบบใส่เสื้อมอเตอร์ไซค์พอจะสวมเข้า มันก็ยาก ผมก็เลย ไม่ได้ค่อยได้ใส่ไม่ค่อยได้สะพายตอนแต่งตัวขี่มอเตอร์ไซค์ แล้ว วันนั้นน่ะที่ คือกระเป๋าอ่ะไม่ได้หายตรงตลาดดาวเรืองนะครับทุกคนตอนนั้นน่ะกระเป๋ายังอยู่พอผมออกจากปากเซแล้วไปตรงปั๊มน้ำมันปตท.เนาะ แล้วผมยังใช้กระเป๋าเอาเงินในกระเป๋านั้นน่ะไปซื้อน้ำอยู่ในเซเว่นหรือ CJ หรืออะไรเนี่ยแหละครับ แล้วพอกลับมาพวกผมก็คือผมไม่อยากถอดเสื้อไงผมก็ ไม่ได้แขวนกระเป๋า แล้วก็นั่งอยู่ข้างรถนั่นแหละแล้วผมก็เอากระเป๋าแขวนไว้ตรงหน้ารถแขวนไว้กับไฟเลี้ยวแล้วคราวนี้ ผมก็คือมันเนี่ยก็เรานั่งอยู่นี้กระเป๋าก็อยู่ตรงนี้
แม่น
แต่ตอนที่เราจะออกไปกันอะ อยู่ดีๆ ก็ไม่เห็นกระเป๋าแล้วก็ลืมแบบว่าสิ่งที่มันไม่น่าจะมองข้ามได้ แต่รถมันเป็นสีแดงดำไงครับกระเป๋าก็ดำผมว่ามัน คือแบบรีบอะจะไปอย่างเดียวก็เลยแบบรีบใส่เสื้อใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไปเลย แล้วพอออกไปอะกระเป๋าก็หล่น หล่นก็ไม่เห็น หล่นก็ไม่เห็นเนาะแล้วคราวนี้ก็ มาจน จะถึงบ้านตั้งล่างแล้วแวะซื้อขนมฝากเด็กๆพอไปหยิบขนมมา แม่ค้ากำลังจะคิดตังค์เนาะอ้อ เปิดเบาะหากระเป๋า โอ้โหณวินาทีนั้นบอกได้เลยครับ
แบบ เนาะ
ผมไม่อยากให้ใคร ได้รับความรู้สึก จากแบบวันนั้นที่ผมแบบช่วงเวลาที่แบบ เฮ้ยกระเป๋าตังค์อยู่ไหน โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ โอ้ย รู้สึกไม่ดีมากเลยครับ ก็ขนมไม่ได้ซื้อสรุปไม่มีตังค์ <laughs> แล้วก็ เอาของหนักๆออกจากรถเนาะฝากร้านค้าไว้ขอบคุณร้านค้าด้วยครับ แล้วก็ บิดแว้นกลับไป ตรงปั๊มครับ กลับไปแล้วก็ไม่เห็นกระเป๋า แล้วก็ไปถามพนักงานปั๊มว่า เห็นกระเป๋าไหมเห็นคนเก็บกระเป๋าไหมขอดูกล้องได้ไหม เขาก็บอกว่ากล้องไม่ทำงานเนาะ เราก็แค่ถามคนนู้นถามคนนี้แล้วก็ ขี่รถเลาะหาดูเผื่อแบบ เผื่อคนยังแบบ หยิบเอาเงินไปแล้วก็ ยังเอากระเป๋าวางไว้ตรงนั้นก็ยังดีอะที่เราคิดกันนะเนาะ
อือฮึ
แต่ก็ หาไม่เจอเนาะ คราวนี้ก็ ทำยังไงอะก็เหลือแค่โซเชียลมีเดีย ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมแชร์ช่วยโพสต์ แต่ว่ามันก็ผมก็ไม่ได้กะ ไม่ได้แบบมีเปอร์เซ็นต์น้อยครับที่จะได้คืนแต่ก็ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะ
แม่น
ถ้า
และ
โอ้แบบ
ต้องขอบใจเนาะก่อนอื่นก็ขอบใจหมู่คู่เอื้อยน้องทุกคนเนาะที่ซอยแซ่ตามหากระเป๋าเนาะพี่น้อง อันนี้ปีใหม่ขอเราแบบย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เฮาอยู่ปั๊มน้ำมันเนาะ ปกติอะอย่างที่พี่จอนนี่เว้าหั้นแหละว่าปกติพี่จอนนี่สิเป็นคนที่แบบว่ารอบคอบแฮงเนาะพี่น้องเกี่ยวกับของที่สำคัญกระเป๋าทุกๆอย่าง ค่อนข้างที่สิเป็นคนที่มีระเบียบหั้นนะพี่น้องแต่มื้อนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ອາດຊິດ້ວຍຄວາມທີ່ເມື່ອຍເນາະ ເພື່ອເຮົາຊິໄດ້ເອົາລົດຂ້າມດ່ານພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍ ແລ້ວກະພີ່ຈອນນີ້ຫາ ໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງປີໃໝ່ນະຕອນນັ້ນນະ ຮູ້ສຶກວ່າພີ່ຈອນນີ້ຫາຢາກມາຮອດເຮືອນໃຫ້ມັນໄວໆຫັ້ນນະ ແລ້ວກະຄວາມເມື່ອຍ ຄວາມຮ້ອນ ແລ້ວກະປົກກະຕິອະ ອັນນີ້ມັນເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແປກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າປົກກະຕິພີ່ຈອນນີ້ຫາ ຖ້າຂອງອີ່ຫຍັງສຳຄັນນະ ຊິເປັນຄົນທີ່ມ້ຽນດີຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າມື້ນັ້ນຫາ ບໍ່ຮູ້ວ່າພີ່ຈອນນີ້ແບບວ່າຄິດຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ເອົາກະເປົາອະໄປຫ້ອຍໃສ່ຕາລ້ຽວລົດ ແລ້ວກະຕອນເຮົາຂີ່ລົດອອກໄປຫາພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ໄດ້ມີໃຜສົນໃຈຫັ້ນນະ. ປົກກະຕິຖ້າຢ່າງເປັນຄົນທົ່ວໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າເຮົາຫ້ອຍກະເປົາໃສ່ຕາລ້ຽວລົດ ເຮົາຊິຂຶ້ນລົດ ເຮົາກໍຕ້ອງເຫັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖ້າແບບ ຖ້າບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນສະຖານະການນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຖ້າທົ່ວໄປອະ. ແຕ່ວ່າເຮົາສອງຄົນແບບຂຶ້ນລົດໂດຍທີ່ບໍ່ເຫັນກະເປົາທີ່ມັນຫ້ອຍຢູ່ໄຟຕາລ້ຽວລົດນະ ກະຂຶ້ນ ແລ້ວກະຂີ່ອອກໄປ. ແຕ່ວ່າປີໃໝ່ອະຄິດວ່າກະເປົາຫັ້ນໜ້າຊິເຫ່ຍ ຕອນເຮົາຂີ່ອອກຈາກປ້ຳໄດ້ນິດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຫ່ຍທັງແຖວໆທາງໜ້າທາງເຂົ້າປ້ຳຫັ້ນລະ. ເພາະວ່າຕອນທີ່ຂີ່ອອກມາຫາ ປີໃໝ່ໄດ້ຍິນສຽງປຶກ ແບບຄືລົດ ຄືອີ່ຫຍັງມັນຫຼົ່ນລົງຈາກລົດ ຫຼືວ່າແບບລົດມັນຢຽບອີ່ຫຍັງແຫຼະ. ປີໃໝ່ຫັນຫຼັງໄປ ເຫັນສີດຳໆ ປີໃໝ່ອະຄິດວ່າຖົງຂະຫຍະ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງທີ່ມັນຢູ່ຂ້າງທາງ ກໍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ ກໍຂີ່ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈົນຫັ້ນແຫຼະ ໄປຮູ້ໂຕໃກ້ຊິຮອດບ້ານແຫຼະ ຮູ້ໂຕວ່າບໍ່ມີກະເປົາແລ້ວ ໄປນຳຫາກໍບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ.
เหมือนในระยะเวลา 1 นาทีอ่ะ เหมือนสมองมันตายไป ขนาดกล้องโกโปรเหน็บไว้ตรงกล่องหลังก็ลืมครับ แต่ว่าอันนั้นยังโชคดีกล้องไม่ได้หล่นหาย
ແມ່ນ.
ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ก็
ກະ
ดีกว่าเป็นอย่างอื่น
ແມ່ນ ແຕ່ປີໃໝ່ຄິດວ່າ ກະດີແລ້ວທີ່ເຮົາແຄ່ກະເປົາເງິນເສຍ ເຮົາແບບບໍ່ໄດ້ເຈີອີ່ຫຍັງທີ່ມັນຮ້າຍແຮງກວ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າກໍຕ້ອງຂອບຄຸນເນາະ ຂອບຄຸນຂອບໃຈເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ขอบคุณครับ
ທີ່ແບບເປັນຫ່ວງນະ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເປັນຫ່ວງແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈຫຼາຍ. ແລ້ວກະປີໃໝ່ອະ ຢາກໃຫ້ແບບວ່າໃຫ້ເທື່ອນີ້ຫາເປັນບົດຮຽນເນາະ ໃຫ້ເຮົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເຮົາ ຫຼືວ່າຄົນອື່ນແບບວ່າ ຕໍ່ ມັນເປັນເລື່ອງທີ່ໃກ້ໂຕຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງສິ່ງຂອງຫັ້ນນະ ຕ້ອງມີສະຕິ ແລ້ວກະລະມັດລະວັງກວ່ານີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າບໍ່ວ່າເຮົາຊິເຮັດຫຍັງ ເຮົາຕ້ອງມີສະຕິໄວ້ກ່ອນ. ຖ້າເຮົາມີສະຕິອະ ມັນຊິດີທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງ. แล้วก็ตอนมาถึงบ้านแล้วไงต่อคะ?
มาถึงบ้านแล้ว โทรศัพท์หล่น
ความ
แตกข้างหลังแตกอีก
กระเป๋าหายบ่ซ้ำแล้วพี่น้องกระเป๋าหายบ่ซ้ำแล้ว พี่จอนนี่มาหอดเทือนเนาะ กลับมาถือโทรศัพท์พี่ถือยังไงคะถึงหล่น
ถืออย่างนี้เลยถือแบบนี่แหละถือแบบดีๆนี่แหละ มือนี้ถือไฟฉายมือนี้ถือไฟโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรนะ แล้วแบบว่าก็หลุดมือไปเลยอะหลุดมือแปะแตกเลยตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง ทุกคน คลิปนี้เริ่มถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่พอดีโทรศัพท์แบตหมดเนาะ ก็เลยมาต่อใหม่เมื่อวานนี้ก็มานา แต่เมื่อวานนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ก็มานาแต่ฝนตกเมื่อเช้านี้หยุดละ ก็มาต่อเมื่อวานเนาะ พูดถึงเรื่องโทรศัพท์หลุดมือแตก <laughs> แตกเลยทุกคน ก็ ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปแต่ก็ฟาดเคราะห์แรงอยู่ กระเป๋าตังค์หายโทรศัพท์แตกรอบที่แล้วก็ฟาดเคราะห์น้ำร้อนลวก <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่ามาลาวที่ไร ฟาดเคราะห์ทุกทีเลย ธรรมดาทุกคน ไม่มีอะไรอยู่ เป็นหมายว่าอะไรนะไม่มีอะไรอยู่
ฮะ
เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อพี่แม่บอกว่าบ่มีอิหยังสิคงเดิมตลอดไปทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
อะไรนะ ใช่ เปลี่ยนแปลงเนาะหายไปมั่งจากไปมั่ง
แม่น ถ้าเฮาสิให้สิ่งของทุกอย่างคือเก่ามันก็เป็นไปบ่ได้เขาบอกว่าถ้าเฮาซื้อโทรศัพท์มาเฮาใส่ดนๆไปมันก็ต้องมีการตกการแตกการเพมันก็เป็นเรื่องปกติ แบบว่ามันไม่ใช่แค่โทรศัพท์ต่อให้เป็นรถหรือว่าอิหยังก็ตามเนาะพี่น้องทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ จะหลุดจะหายจะแตกจะพังไปตามกาลเวลาเนาะ ส่วนของที่อยู่ในกระเป๋านะทุกคน
มีอะไรบ้าง
ของที่อยู่ในกระเป๋าผม ก็จะมี ใบขับขี่รถยนต์ ไทย ใบขับขี่รถ จักรยานยนต์ไทย ใบขับขี่ออสเตรเลีย แล้วก็ใบขับขี่สากล แล้วก็จะมีบัตรประชาชน แล้วก็จะมี บัตรกดเงินจาก ATM เป็นธนาคารของออสเตรเลียเนาะแต่ผมระงับไปแล้วครับ แล้วก็จะมีบัตร เติมน้ำมันปตท. PT แล้วก็จะมีเงินอยู่ในนั้น 20,000 กว่าบาท แล้วก็จะมีกุญแจสำรองรถมอเตอร์ไซค์เนาะแต่เป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดเบาะได้อย่างเดียวครับไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้ แล้วก็มีเหรียญเป็นเหรียญพญาครุฑ เป็นเหรียญครุฑเนาะทุกคน เหรียญครุฑครุฑก็คือสัญลักษณ์ของประเทศไทยเนาะเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศไทยเป็นเหรียญที่ ในประเทศไทยเนี่ยมีน้อยมาก และผมก็เก็บสะสมมา เป็นนานมาก10 กว่า 10 ปี10 ปี ก็ตอนที่มาไทยรอบนี้ก็เอาไปเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยครับ แต่ว่าก็ไปแล้วแหละ ก็ในกระเป๋าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ซิมไทยครับ
แล้วก็มีเงินกีบอยู่ในนั้น
ใช่เงินกีบเงินบาท
นี่มีเงินกีบประมาณ900,000กว่าเนาะพี่น้องถ้าจำบ่ผิด8-9 แสนนี่แหละ เงินบาทประมาณ20,000นิดๆเนาะ ประมาณนี่แหละพี่น้อง
แล้วก็ กุญแจบ้าน
แล้วก็
เซตหนึ่งเลยหน้าบ้านหลังบ้านในบ้าน
กุญแจบ้านพี่จอนนี่เนาะ
แล้วก็ซิมไทย เป็นรายปีเลยครับมีเงินอยู่ในซิมนั้น 2,000 ประมาณ 2,000 บาทแต่ก็ใช้ที่ลาวไม่ได้หรอกครับซิมไทย
แล้วก็สมัครเน็ตในหันกับประมาณ6 เดือนหรือ3 เดือนเนาะ เน็ตที่เฮาสมัครอยู่ในซิมของพี่จอนนี่
6 เดือนมั้ง6 เดือน6 เดือนหรือปีหนึ่ง
ประมาณบ่ถึงปีน่ะจะประมาณ3 เดือน6 เดือน
แต่ว่าเงินอยู่ในโทรศัพท์เยอะอยู่เพราะว่าใช้โทรไปต่างประเทศเนี่ย <sighs> ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็ยังไม่มีวี่แววเนาะโซเชียลมีเดียก็ ถอดใจแล้วแหละถ้า
แต่ว่าปีใหม่คิดว่าถ้า เนาะขออ่อนวอนเนาะคนที่ถ้าคนที่เก็บกระเป๋าไหลเบิ่งคลิปนี้เนาะ อยากให้ติดต่อมาเนาะพี่น้องติดต่อมาถ้าเรื่องเงินค่ะเนาะเงินในกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเฮาสิแบ่งให้เนาะพี่น้อง
ไม่แบ่งหรอกให้หมดเลยที่อยู่ในกระเป๋าอะ
แม่นหรือว่ากะ ถ้าคนที่เก็บกระเป๋าเนาะมีแบบว่าเขาเอิ้นว่าหยัง มีความจำเป็นที่จะใส่เงินหรือว่าเอาเงินส่วนนั้นไปใส่ในครอบครัวเนาะไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหรือว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ เฮาก็สิเอาเงินทั้งหมดในกระเป๋าหั่น ให้เนาะพี่น้องให้ไป แล้วก็ส่วนอื่นๆเนาะที่อันนั้นค่ะพี่น้อง ที่เป็นบัตรเป็นของอย่างอื่นเนาะเฮาสิขอคืนเนาะพี่น้อง ถ้าแบบว่า ถ้าเห็นหรือว่าหูบ่แซ ก็แจ้งกันแน่เด้อพี่น้องแจ้งกันเนาะ แล้วก็ลืมบอกว่าในนั้นมีโทรศัพท์ของปีใหม่เครื่องหนึง
ใช่อะไรนะโทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์มีโทรศัพท์สีดำเนาะ Oppo Reno 2เนาะพี่น้อง แต่ว่าในโทรศัพท์หัน มี YouTube มีอิหยังทุกอย่างเนาะพี่น้อง YouTube ปีใหม่ มีแอปธนาคารแต่ว่าเฮาล็อกหน้าจอไว้นะพี่น้อง และก็ในโทรศัพท์นั้นบ่ได้ใส่ซิมเด้อพี่น้องคันสิโทรไปก็โทรบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่ได้ใส่ซิมขามาลาวบ่ทันได้ใส่ซิมซ้ำ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันว่าฟาดเคราะห์ไปทำบุญไป ก็ ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะคนที่เก็บได้ก็ขอให้เขา เอาเงินไปใช้ให้เป็นประโยชน์กันแล้วกัน มันก็ไม่ได้เยอะมากครับแต่มันก็เยอะพอสมควร
มันถามว่าเงิน20,000กว่ามันหลายบ่พี่น้อง มันก็หลายหั้นแหละเนาะสำหรับเฮาเฮาก็เพื่อคันว่าถ่ายคลิปเพื่อสิได้เงิน20,000มันก็บ่แม่นของข้อยนะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องถ้าเก็บไปเนาะเอาเงินไปใส่ประโยชน์ในครอบครัวเฮาสิดีใจนะ
ใช่ใช่
ถ้าแบบ
ดีใจเลยแหละ
ถ้าเอาเงินไปใส่เลี้ยงครอบครัวไปใส่ที่มันมีประโยชน์ในครอบครัวตัวเองเฮาสิดีใจเนาะพี่น้อง แต่ว่า จังไดก็ขอกระเป๋าคืนเนาะพี่น้อง อยากได้กระเป๋าคืน
ก็จะประมาณนี้เนาะ
แม่นพี่น้อง
โอ้ยนั่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มันเป็น อาหารตานะสีเขียวแบบ สีเขียวนี่เป็นสีที่สบายตามาก ปีใหม่รู้ไหมว่า พวกป้าย ทางออกฉุกเฉินทางหนีไฟอะไรพวกนั้นนะทำไมถึงเป็นสีเขียว
ทำไมคะ
เพราะว่าสีเขียวเนี่ย จะเป็นสีสุดท้ายที่เราจะมองเห็นก่อนที่ตาเราจะบอดนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุ
ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เป็นห่วงเนาะ
ณทุกคนที่ เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้กำลังใจเนาะพี่น้อง
ใช่เข้ามาคอมเมนต์เดินทางปลอดภัยให้กำลังใจกัน เดี๋ยว เก็บภาพสวยๆมาให้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ